ใช่ครับ
เรารู้ไหมว่าสุดท้ายพอเผาแล้วมันจะเหลือจิ๋วเดียวอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมตัดตัดไม่
เออแกต้องตัดให้เกินนะ
เดี๋ยวผมตัดเผื่อวันนี้ไว้
หู
ไว้
หูโคตรลดตามไปเลย ไหนลองดู โอ้ยง่ายจะตาย โถ เพชรแค่นี้ก็ทำไม่ได้ นี่ใช้ดินเหนียวจริงหรือเปล่า อ๋อ กี่สีก็ได้ โอเค
ครับครับ ครับ
which color you want
อืมทุกอย่างครับ
อ๋อ
เขาร้องเพลงคอหักเป็นด้วยนะพี่เคยฟังไหมเพลง
ข้อหักคืออะไรอ่ะ
you you
เพลง
sing
เพลง
คอหัก
ความความ
คอหัก
ความทรงจำเนาะ
ไม่ใช่
ฮักข้อฮัก
no เพลงคอหัก
คอหัก
ฮัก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 
เออ
ฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทง
ครก
คอก
ครก and สาก
ครอก สาครอกสาครอกสาครอก
yeah เออ no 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 speak no speak
อ่าอ่าอ่า
its name ครก and its name สาก
ครอก สาครกครกสาสาสา
you มาอ่ะอ่ะ no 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 พูดอะไรกูจะพูดว่าอะไร อ๋อนี่คือ อ๋อ เข้าใจละอ่าฉันเข้าใจละอันนี้คือ
อ่าครับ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 อืมอ่า
อย่าบอกนะ
อืม
อิจะเชื่อมกันแล้วนะ อิจะ connect นะคอนเออกูไม่รู้เรื่องนะอิจะเชื่อม
อินจะเชื่อม
ครับจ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 บ
จบไหม
จบครับ
โอเค โอเค